เรา
เดินได้
ไปดูซิมีอะไร มีอะไรบ้าง ฮะ
อันนี้มีไหม
หมดแล้วคิทแคท อันนี้อะไร
อยากกินอันนี้ครับ
เอาไหมล่ะ เอาสีอะไร
อันนี้คือ
สีช็อกโกแลต สีน้ำตาล จ่ายตังค์
โอ้ ยังอยาก ทำไมไอติมเป็นอย่างนั้นอะ
อ้าวไปแล้วไอติมไปแล้วเยี่ยม
บ๊ายบาย
เออ
นี่ เหมือนหมวก
ไปแล้ว ไอติมช็อกโกแลต
มีช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
ช็อกโกแลต
มีเสียงไอติม
เสียงไอติมเหรอ เอาเดินไปกินไปไหม อาจจะยืนกินตรงนี้เหรอ อะไรอ่ะ อะไรครับ ดอกไม้เหรอ เดินไปทางนู้นไป โอเค
อร่อย
อร่อยเปล่า
เป็นนวา
นวาอยู่ในบ้านครับ เดินกินไอติมสำรวจทางข้างป่า
เย้
ใช่เปล่า
พ่อเด็ก
อะไรอ่ะ ไหนเด็ก
นู่นอ่ะ
อ๋อเด็กเล่นกัน
อันนี้อะไรอ่ะไม้
ฮะ ไม้อะไร
ที่มีแบบนี้ไง
ต้นอะไรต้นมะขามเหรอ
เฮ้ยพ่อ
ใช่ปะ ฮะ
ข้างบน
ข้างบนทำไมอ่ะ
นั่นน่ะ
ไหน
ข้างบน
อะไรอ่ะ ข้างบนทำไม
มันตัวสีน้ำตาลน่ะ
อะไรอ่ะ
ข้างบนน่ะตรงต้นไม้อ่ะ
มันคือมะขามมะขามตัวสีน้ำตาลเหรอ
ดอกไม้
ดอกไม้ ไหน
เฮ้ยพ่อน้ำมันตก
เออ
ข้างล่างมีน้ำอ่ะ
ครับระวังตกนะครับ
สวยอ่ะ
สวยไหม หลังบ้านน้องยิม
อันนี้แก้วอ่ะ
ไหน
แก้ว
แก้ว อ๋อ แก้ว เฮ้ยยิ้ม เหมือนมีต้นไม้เต็มเลยอะป่าทึบรกทึบตรงเนี้ย สำรวจดูไหม เราสำรวจกันดูไหม
พ่อไม้
ฮะ
ไม้ใหญ่
ไหน
นั่นน่ะ
มันนอนอยู่
ไม้นี้ใหญ่มากเลย
เออ
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ไหน
อะไรอ่ะ อะไรเหรอ
ไม่ใช่
พ่อ สังเกตดูดีๆนะอันนี้อะไรอ่ะ
ระวังนะลูก
อันนี้แปลว่าคืออะไร
เป็นกองไม้
กล่องไม้
กองไม้
เดี๋ยวไปหาเด็กดูดิ
เด็กที่ไหน
ที่นู่นอ่ะที่มันอยู่ใน
หลบรถก่อนครับ มีรถมา
พ่อครับพ่อรถอยู่ข้างหลัง
เอ้ยเฮ้ยรถหลบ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 
พ่อก็หลบด้วย
พ่อหลบแล้ว
อ้าวพ่อ
ฮะ
เลี้ยวซ้ายและ พ่อ ตรงนู้นมีทางเดินด้วยอ่ะ
เฮ้ย ทางเดิน ว้าย ช็อกโกแลตเต็มปากเลย
อร่อยโคตรอร่อย
อร่อยมากเหรอ น้องยี่จะไปไหนเนี่ย หึ
จะไปเดินสำรวจที่ ไปเด็ก
อ๋อ ไปเดินสำรวจที่มีเด็กเหรอเขาเล่นอะไรกันอยู่
ใช่
อะไรอะ
ดอกไม้
ดอกไม้อะไร
ดอกไม้อีกแล้ว
ไหน
สวยอ่ะ
ฮะ
สวย
เขาเรียกดอกอะไรแบบนี้
ดอก โดยดอก แต่ว่าดอกไม้อะ
แปลว่าดอกไม้
สวยจังเลย
สวยเปล่า
นี่ก็สวยนะสีขาวอ่ะ
อืม ต้นกล้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่นะ
ใช่ต้นกล้วยไหม
ใช่ต้นกล้วย
เนี่ยนะต้นกล้วยนะ
ไหนยังไม่เห็นกล้วยอ่ะ
นี่ไงกล้วย นี่ไงกล้วย
ไหนกล้วย
นี่ไงกล้วย
อ๋อ
เนี่ยกล้วยสีเขียวยังไม่สุก เฮ้ยอย่าเข้าไปนะ
ยังไม่สุกเลยฮะ
อย่าเข้าไป เดี๋ยวมันมีกิ้งกือ
มีอะไร กิ้งกือ
อือ
กิ้งกืออยู่ในข้างล่าง
อืม เป็นไง รสชาติไอติมเป็นไง
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อย
พอหยุด
ฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอะ ต้นกระถิน
ต้นกระถิน
อืม
สีเขียวเข้มกับสีเขียวอ่อน
ไหน ไหนสีเขียวเข้ม
นี่
ไหน อ๋อ อันไหนอ่อน
อันนี้
อ๋อ
พ่อ
ครับ
ในป่านั้นอ่ะมันจะมี
ทำไมอ่ะ มีอะไร
ไส้เดือน
ฮะ
ไส้เดือน
มีไส้เดือน โหเรามาไกลแล้วเนี่ย นู่นอ่ะ มาจากนู่นอ่ะ เห็นไหม ไกลเปล่า
ไก่ พ่อพ่อครับพ่อ
ฮะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้อะไร
เนี่ยเด็กอะ
อ๋อมีไปเด็กหาเด็กเหรอ
ใช่
หมดยังไอติมอ่ะละลายหมดแล้วน่ะ
ยัง
อืม
มันเลี่ยน
ฮะ
มันเลี่ยน
ไหน
เนี่ย
อ๋อมินเนี่ยน นอนอยู่ตรงนี้
ทำไมไอ้มันเลี่ยนตายอะ
มินเนียนตาย เฮ้ยนกเนี่ยยิ้ม
ตอนไหน ไหนอะ
นกอยู่ตรงถนนน่ะนั่นน่ะ
เออใช่ดิ
ฮะ
เออใช่ ไปดูดิ ว่ามันจะบินหรือเปล่า
บินสินี่ไงบินไปแล้วนู่นไง
นี่ไงนก
นู่นนู่นนู่นบินไปแล้วนู่น
อุ้ย
เกาะบนไฟ อืม
อันนี้ต้นกล้วยอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
อ๋อใช่ใช่
เนี่ยนี่
ใช่ใช่ใช่
ยิมก็หยิบไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงหรอก
โห สีเขียวยังไม่สุกเลย
อืม ยังไม่สุกถ้าสุกต้องเป็นสี
สีเหลือง
เหลือง
มีพ่อ
ครับ
ต้นกล้วยอีกแหละ
เออต้นกล้วยเยอะนะแถวนี้นะ
ใกล้แล้วพ่อ
อืม อ๋อมาหาเด็กๆเพื่อนๆเหรอ
ใช่ ดูดิ เขาเล่นทราย
ไปดูสิ <laughs> น้องเล่นรถอยู่ เพื่อนเต้นอยู่ อะไรกินได้หมดดิ
พ่อถือให้หน่อย
รถยิมที่บ้านทำไมไม่เอามา
อ๋อรู้แล้ว มอเตอร์ทัก
อืม
มอเตอร์ทักอะ
ไม่ได้ทักที่ไหน
เฮ้ยอย่าล่วงใส่หัว ที่บ้านยิมอะ
อ๋อทำไมไม่เอามา
ก็หยิบไปเอง ก็หยิบไปเอง
อย่าไปโยนดินนะโดนน้องนะ หาสมบัติเหรอ ฮะ
ไม่ใช่
ทำอะไรอ่ะ
เอามือไปใส่ตรงดิน ก็
ฮะ
หายไปแล้ว
อะไร
ดูดิ
มือหาย
เฮ้ยเหมือนกระดุกกระดิกอะเฮ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย ขุดดิน
อ่ะ ไปสำรวจทางนู้นต่อปะ กลับไปเอามอเตอร์ทรัคก่อนเหรอ ฮะ กลับทางนี้ดีกว่ายิ้ม กลับทางนี้สำรวจทางนี้ด้วยปะ ไหนอะไร อะไรอ่ะ มันคืออะไร
ไม่รู้
อืม ไอติมกินไม่ได้แล้วนะมือเปื้อนแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย น้องบ๊ายบายอืม
ยิงอยากเล่นตรงนู้นดีไหม
หืม
ตรงกลาง
จะ เล่นกับน้องเหรอ
เอามอเตอร์ทักอะ
ก็ไม่ได้เอามา
เอามอเตอร์ทัก
อ้าวกลับไปเอามอเตอร์ทักแล้ววิ่งแล้ว กลับบ้านอาบน้ำดีกว่า
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยิมอยากเล่นทราย
เอ้า แต่ทรายตรงนั้นมันสกปรกนะมีขี้หมาด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอามีที่หมา อยากเล่นทราย
เล่นทราย
ยิมอยากเล่นทรายล่ะ
ไปเล่นทรายที่ทะเลดีกว่าไหม
ก็ได้
ก็ได้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยไป เล่นทรายที่ทะเลดีกว่านะ อ่ะ bye bye เพื่อนก่อนหันกลับมา bye bye เพื่อนก่อน
บ๊ายบาย
หันกลับมาดีๆก่อน อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องยิมด้วยนะครับบ๊ายบาย